それでは行きましょうか。
เห็นคนอื่นตีได้ตัวเองตีไม่ได้
อย่าลืมเปลี่ยนบิวนะจ๊ะจบตานี้บอกตัวเอง <laughs> บอกตัวเองก่อน
อยากเห็นไม่แมวไม่ผ้าคลุมตัวเปล่าไม่กินยาจังครับ
อยากเห็นแม่แมวผ้าคลุมตัวเปล่าโอ้ยไม่รอดหรอก
5555
<laughs> ผมในตอนนี้ยังทำไม่ได้หรอก ต้องเป็นผมที่ฝึกซ้อมมาแล้วอะถึงจะทำได้ แต่อยากเห็นก็เล่นให้ดูได้นะ อยากดูไหมล่ะ <laughs> อยากดูไหมล่ะคนดูอ่ะ โอ้โหกดตั้งโล่ไม่ทัน
มาถึงมอนฮันวาย EP ที่ 31 แล้วสินะ ตีรอบเดียวตายใช้ได้รอบเดียวเหมือนกัน
มาถึงบอลทันไวตอนนี้31ถึงแล้วเหรอ จริงปะเนี่ย โอ้ยโอ้โหปิวเลย
ตอนเช้าจะฟาร์มอะไรครับ
ตอนเช้าจะฟาร์มอะไรอ้าวคุณชื่อจีนตอนเช้าจะฟาร์มอะไร มีคนอาสาช่วยแล้ว กี่นาทีนะตานี้ให้ทาย
ผมน่าจะทำบินดับยาวเจมอะไรก่อนนะครับถึงจะไปตามหามง
อุ๊ย อุ๊ยคนดูตานี้
ถึง EP ที่ 31 แล้วและก็ชื่อไลฟ์เขียนไว้อ่ะ 55555
4นาที 56เป็นไปได้เว้ยเฮ้ย
15 นาที
แต่มันในไลฟ์อะ ผมไปทำนอกรอบดีกว่าไหม <laughs> ในไลฟ์มันจะต้องเอาไลฟ์ไปตัดอะดิ อ่ะเผื่อต้องเอาไลฟ์ไปตัด โชว์บิวก่อน เรียบร้อย